มาทางด้านนี้เลยนะคะ ต่อไปท่านผู้บริหารจากรูทบลูเดนิมและคุณโชกุนปารมี เสียงต้องดังด้วยนะคะ นี่เรียนเชิญเลยค่ะ ท่านต่อไปนะคะ ท่านผู้บริหารจากรีวายส์ค่ะ และคุณอะตอมค่ะ คุณอะตอม เรียนเชิญนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาร่วมพูดคุยกันนะคะเชิญเลยค่ะ สบายๆนะคะทุกท่านเดี๋ยวขออนุญาตนะคะทักทายกันก่อนนะคะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะจดจ่อตั้งตารอคอยนะคะ ว่าเอ๊ะในปีนี้นะคะ แต่ละแบรนด์เนี่ยเขามีไฮไลท์อะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มที่คุณเปรมนะคะ แล้วก็แบรนด์พิเนียนก่อนเลยนะคะ คุณเปรมคะวันนี้ fit check เป็นยังไงบ้างคะใส่อะไรมารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้ก็ดีใจมากเลยนะครับ ที่มาร่วมงานโรบินสัน Super Jeans Week นะครับ วันนี้ก็มาในลุคของพิเนียนนะครับ เป็นยีนที่ เราบอกว่าเป็นลุค biker แล้วกันแบบวินเทจเท่ๆนะครั่บใช่ครับ
เทๆ
แล้วก็เป็นยีนเดนิมคุณภาพสูงนะครับ ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเลยครับ
ค่ะนะคะก็คือสวมใส่สบายด้วยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นเบาๆนะคะสำหรับวิถี biker ทุกท่านนะคะ หรือใครที่ชอบแต่งตัวในสไตล์เท่ๆนะคะใส่แล้วก็มั่นใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หล่อขึ้นอีกจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ไป สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ครับ ฝากด้วยนะครับแบรนด์พิเนียน
ขอบคุณ